ห้าหกเจ็ดตั้งแต่แ่รกเลยห้าหกเจ็ดอันนี้คือเซตดีนะดึกออเเออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไปจบเติมใส่ไปเลยพอตอน5เลยจับแล้วก็จับเออแล้วก็งไปเลยเออเออปึก็คือตอนนี้มาต่อที่มาต่อที่ว่าปึ๊บปึ๊บโอเคยเคยืดขาก่อนก้าวซ้ายควายหลังปึ๊บเฮ้ยไม่ทำแล้วนี่หว่าท่านมันเป็นอย่างนี้จึ๊ดจึ๊ด

ปล่อยมือมือซ้ายขวมือซ้อออายชุดหมุนข้าวบินว่าเข้าใหม่เลยตั้งแต่แรกมั้ใช่ไหมครับจะได้ไม่งงห้าหกเจ็ด เชือคะตอนท่านี้นมเดียวค่ะตอนที่จับออกมา<ะ>เป็นอย่ยอางนี้เนี่ยอย่างนี้หยจดาอุหยุดหยุดจะไดหยุดหยุดหยุงหยัดหยุดหยุมหยมดหยุหยุดหยุดเยยยุดหยหยุดหยยหยุดรกุดยดหยุดหย มาปล่อยสองมือเฮ้ยไม่ใช่ต้องท่าหนี้ก่อนไม่ใช่อันนี้ก่อนแล้วก็มานี้อีกเอน้นนำเอาใหม่เอาให,หาม่ฮะเลมลมเเอ่างเด็บอด็ยบ องมือไม่ใช่หรอสองมือทำไปยังโอเคมลอาอ่ะต่อปึ๊บกลับมาท่านี้ปึ๊บปั๊บปั๊บวาดขาฟื๊บปล่อยมือฟื๊บหมุนข้าวเฮ้ยมนาทางนี้ปึ๊บข้างน้นเอาใหม่ทีหนึ่งมาตั้งแต่แรกให้มาสมูทห้าโอ้ยยากยากห้าหกเจ็ด

อือฮึจบคลายแล้วขอมาอีกท <ond ay> ีนึงแล้วเขหย่อนไปนิดนึงผ้านี้ขอให้ยาวๆหน่อย